นาคตค่ะ ในลำดับนี้นะคะดิฉันขอเสียงปรบมือต้อนรับนะคะกับคุณชัยรัตน์โกวิจิตรจินดาชัยค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการอาวุโสค่ะ ค่ะในลำดับนี้นะคะเรียนเชิญผู้บริหารนำเสนอข้อมูลได้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ ก็เดี๋ยวเรามาที่ Executive Summary ก่อนนะครับ ก็สำหรับปีที่ผ่านมานะครับ ยอด Pre-sale ของเรานะครับ ก็ถือว่า drop ค่อนข้างเยอะนะครับ จากปีก่อนหน้าถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ drop จากเป้าที่เราให้เนี่ยก็ เกือบ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นเดียวกันนะครับ ส่วนยอดรับรู้รายได้นะครับ Revenue เนี่ยก็ drop ลงประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้านะก็คือปี สิบสอง นะครับ กำไรสุทธิก็เช่นเดียวกันครับ พอรับรู้รายได้ต่ำลงเนี่ยก็ ตัวกำไรเนี่ยก็ลดลงถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากปี สิบสอง นะครับ ส่วน Target ปี สิบสี่ นะครับ ก็ยอด Pre-sale นะครับ ปีนี้เราตั้งเป้าไว้ สามพัน ล้านนะครับ ส่วนยอดรับรู้รายได้เนี่ยที่ สองพันเก้าร้อย ล้านนะครับ ตัว สองศูนย์หนึ่งสี่ โปรเจกต์ที่เรากำลังจะเปิดมานะครับสำหรับปีนี้มี หก โครงการ เปิดแล้ว หนึ่ง โครงการนะครับ ก็โครงการแรกที่เปิดไปแล้วก็คือ PRIN สาทรราชพฤกษ์นะครับ เปิดไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมนะครับ ส่วนอีก ห้า โครงการที่เหลือก็จะทยอยเปิดไปเรื่อยๆทั้งปีนี้นะครับ ก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวราบนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์นะครับ แล้วก็บ้านเดี่ยว ส่วนคอนโดจะมีแค่เพียงหนึ่งโครงการก็คือบริดจ์รัตนาธิเบศร์นะครับ เป็น low rise คอนโดนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมีอัปเดตตัว Plenary Mall ด้วยนะครับ ต่อจาก คราวที่แล้วนะครับ ปัจจุบัน PRIN สิริเรามีโครงการที่ Active ทั้งหมด สิบห้า โครงการนะครับ ก็อย่างที่ผมเคยเรียนคือทุกปีเนี่ยพระเอกของเราจะเป็นตัวทาวน์เฮาส์นะครับ ตัวทาวน์โฮม แล้วก็เราจะเริ่มเพิ่มพอร์ตของตัวที่เป็น section บ้านเดี่ยวเพิ่มเข้ามานะครับ ก็ปีนี้จะสังเกตได้ว่าตัวบ้านเดี่ยวเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับที่ Active แต่เราก็จะมีเปิดโครงการทาวน์โฮมเพิ่มขึ้นในปีนี้หลายโครงการเหมือนกันนะครับ ก็ ที่เรานำเสนอทุกครั้งคือเราจะพยายามเน้นแนวราบนะครับของ PRIN สิริเรานะครับ ก็คือทั้งทาวน์โฮมแล้วก็ตัวบ้านเดี่ยว Single Detached House นะครับ ส่วนคอนโดเราก็จะยังทำต่อเนื่องนะครับ ไม่ได้ทิ้งไปไหน แต่ว่าจะไม่ได้บูมมากนะครับ ก็อาจจะเปิดปีหนึ่งประมาณโครงการหนึ่งนะครับ ให้อยู่ในอุตสาหกรรมนะครับ ที่มีติ๊กเครื่องหมายถูกนะครับ ก็คือเป็นโครงการที่เราคาดว่าจะปิดโครงการได้ภายในปีนี้นะครับ ประมาณ ห้า โครงการ อันนี้เป็นภาพสรุปย้อนหลัง ห้า ปีนะครับ แล้วก็มี projection อีก หนึ่ง ปี เป็นยอด Pre-sale นะครับ ตั้งแต่ปี สองพันเก้า จนถึงปี สองพันสิบสาม เมื่อปีที่แล้วนะครับ แล้วก็ปี สองพันสิบสี่ ปีนี้ที่เราตั้งเป้าไว้ที่ สามพัน ล้านนะครับ จะสังเกตได้ว่า มันก็ค่อนข้างลุ่มๆดอนๆมาเรื่อยๆนะครับคือถ้าปีไหนเรามีตัวคอนโดเข้ามาเนี่ยยอด presale ก็จะจะดีขึ้นนะครับแต่ปี สองพันสิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย <coughs> ต้องต้องเรียนให้ทราบว่าเราค่อนข้างพลาดเป้าตัว presale ของเราพอสมควรนะครับจากที่เราตั้งเป้าไว้ สามพัน กว่าล้านก็จบที่ตัวเลขประมาณ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ ส่วนยอดรับรู้รายได้นะครับก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับห้าปีย้อนหลังบวกปีปีนี้นะครับที่เป็น projection ที่เราตั้งเป้าไว้ สองพันเก้าร้อย นะครับ ก็ปี ศูนย์เก้า กับ สิบ นะครับที่ตัวเลขสูงๆเนี่ยเกิดจากเรามี ตัวคอนโดมิเนียมซึ่งมูลค่า สามโครงการรวมกันประมาณ หกพัน เจ็ดพัน ล้านนะครับตอนนั้นเยอะมากเลยนะครับก็เลย มารวมกันโอนประมาณสาม สามปีนะครับก็มาตก ศูนย์เก้า กับ สิบ ด้วยนะครับก็เลยทำให้ตัว ยอดรับรู้รายได้เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แต่พอมาปี หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งสาม เนี่ยคอนโดมิเนียมเนี่ยลดลงไปอย่างมีนัยสำคัญนะครับก็เลยทำให้ยอดหลักๆก็คือมาจากแนวราบนะครับ ปี หนึ่งสี่ ยอดหลักก็จะมาจากแนวราบเช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีคอนโดประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมาจากทาวน์เฮาส์แล้วก็ตัวบ้านเดี่ยว ตัวกำไรสุทธิกับตัว net profit margin นะครับ ก็ ตอนนี้เราพยายาม ปรับปรุงประสิทธิภาพนะครับสิ่งที่เราทำก็คือเราค่อนข้างพลาดเป้าในเรื่องของยอดตัวการรับรู้รายได้นะยอดโอนนะครับเกิดจาก การก่อสร้างที่ยังล่าช้าอยู่นะครับเลยทำให้ในหลายๆส่วนเนี่ยตัวเลขมันก็เลยไม่ได้ตามเป้าของเรานะครับรวมทั้งตัวตัวเลขกำไรด้วยนะครับ ปีนี้ภาพที่จะเห็นเนี่ยก็เข้าใจว่าตัวเลขกำไรสุทธินะครับก็อาจจะยังเป็นหลักเดียวอยู่นะครับ ส่วนตัวเลขเท่าไหร่นั้นผมอาจจะยังตอบไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นปีหน้าเราคิดว่ามันน่าจะดีกว่าปีนี้นะครับอาจอาจจะได้เป็นถึงสองหลักได้นะครับแต่ปีนี้อาจจะยังไม่ดีสาเหตุที่ไม่ดีเนี่ยหนึ่งก็คือเรามี เอส จี แอนด์ เอ ค่อนข้างสูงเพราะว่าเรามีการปรับระบบภายในด้วยนะครับก็คือระบบ ไอ ที นะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราก็ลงเรื่อง เอส เอ พี มันมีต่อเนื่องมาที่ปีนี้ด้วยนะครับเรามีการปรับเรื่องการลงทุนในในงานก่อสร้างเรามีการทำ พี แคส ที่ที่หน้าไซต์มันมีการลง formwork อะไรต่างๆนะครับ และ ที่สำคัญที่สุดก็คือตอนนี้ ดี อี ของเราค่อนข้างสูงนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ นั่นแปลว่าภาระดอกเบี้ยของเรานะครับที่เราออกหุ้นกู้ไปหรือหรือตั๋ว บี อี พี เอ็น อะไรสุดแล้วแต่เนี่ยนะครับมันก็จะมาทำให้ ตัวกำไรกดอัตรากำไรสุทธิของเราลงไปนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราสามารถโอนโอนบ้านได้นะครับในปีนี้ตามเป้านะครับมันก็จะทำให้ตัวภาระดอกเบี้ยต่างๆเหล่านี้มันลดลงนะครับก็จะทำให้อัตราส่วน net profit margin ในปีหน้าน่าจะดีขึ้นแต่ในสำหรับปีนี้เนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปเบื้องต้นนะครับก็คิดว่าน่าจะอยู่แค่หลักเดียวนะครับอาจจะไม่ถึงสองหลักนะครับเป็นตัวเปอร์เซ็นต์นะครับ Total Pre-sale นะครับอันนี้เป็น Q on Q นะครับ ตั้งแต่ คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม และ คิว สี่ ปีที่แล้วนะครับจะสังเกตได้ว่า drop ลงค่อนข้างเยอะนะครับก็ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าก็ได้รับผลกระทบนะครับจาก การเมืองด้วยนะครับจากสถานการณ์ต่างๆที่ทำให้ยอด visit ลดลงนะครับและประกอบกับที่เป็นผลกระทบของบริษัทก็คืออย่างที่ผมเรียนก็คือเรื่องงานก่อสร้างที่บริษัทอาจจะยังดำเนินการได้ไม่ตามเป้านะครับเลยทำให้การเปิดโครงการเนี่ยค่อนข้างล่าช้าพอเปิดโครงการล่าช้าตัวยอด Pre-sale ก็จะไม่เข้าเป้านะครับ ก็คิดว่าปีนี้หกโครงการที่อยู่ใน pipeline ที่อยู่ในแผนของเราเนี่ยมูลค่าโครงการประมาณ หกพัน กว่าล้านก็ถือว่า น่าจะเป็นไปได้ตามเป้านะครับเพราะว่าโครงการส่วนใหญ่เนี่ยเป็นโครงการที่ delay จากปีที่แล้วนะครับ ตัว revenue จากตัวยอดรับรายได้นะครับจากอสังหานะครับถ้า Q ต่อ Q เนี่ยตัวเลขจะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับก็ตัวเลขหลักๆก็มาจากแนวราบนะครับโดยโดยเฉพาะที่ผมเคยเรียนทุกครั้งก็คือตัวพระเอกของอสังหาของ PRIN เนี่ยก็คือตัวทาวน์เฮาส์นะครับ แต่ปีนี้ต่อปีหน้านะครับก็จะเป็นแนวราบเช่นกันนะครับแต่จะเป็นบ้านเดี่ยวกับทาวน์เฮาส์อย่างละครึ่งนะครับผสมผสมกันนะครับจะไม่เหมือนสมัยก่อนที่ ตัวทาวน์เฮาส์จะเป็นพระเอกเพียงแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้เป็นตัวกำไรสุทธินะครับก็สะสมมาเรื่อยๆจบสิ้นปีที่แล้วหนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านนะครับ Backlog นะครับก็ปัจจุบันของเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับก็ถือว่าเพียงพอนะครับถ้าณณวันนี้อยู่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กว่าล้านนะครับทั้งหมดนี้น่าจะรับรู้รายได้ปีนี้ได้ทั้งหมดนะครับไม่น่ามีปัญหาอะไร มุมมองของเป็นราย sector นะครับของผลิตภัณฑ์ของบริษัทนะครับเริ่มเริ่มจากตัวทาวน์โฮมนะครับปีที่แล้วเนี่ยเราโอนเรามี presale นะครับเก้าร้อยแปดสิบสองล้านโอนไปประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับมี backlog อยู่ห้าร้อยกว่าล้านรับรู้ปีนี้ทั้งหมดนะครับ ส่วนมุมมองปีนี้เป็นยังไงบ้างปีนี้เราเชื่อว่าเราจะปิดตัวทาวน์โฮมหนึ่งโครงการก็คือ City Sense ที่บางนากมสิบนะครับ ส่วนที่จะเปิดเราจะเปิดอีกสามโครงการเพราะว่าพอร์ตทาวน์โฮมเมื่อกี้ที่เป็น Active Project เนี่ยเราลดไปค่อนข้างเยอะนะครับเราก็เลยจะเปิดเพิ่มอีกสามโครงการก็มี Signature ที่พญาสุเรนยี่สิบสี่นะครับโคลาซอนที่ประชาชื่นแล้วก็ Citizen ที่พญาสุเรนสามสิบนะครับตัวโคลาซอนเนี่ยจะเป็นแบรนด์ใหม่นะครับจะเป็นทาวน์เฮาส์ระดับพรีเมียมของทาง PRIN สิรินะครับ แล้วก็เราตั้งเป้าว่ายอดรับรู้ปีนี้นะครับของ PRIN สิรินะครับที่เป็นมาจาก sector ทาวน์โฮมเนี่ยน่าจะประมาณสัก สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อย่างที่เรียนนะครับ ตัวกล่องขวาล่างนะครับ Gross Profit Margin นะครับก็ถือว่าเรายัง keep ให้ได้ตามนโยบายของเราที่ผมเคยเรียนนะครับว่าตัว Gross Profit Margin ของ PRIN สิริเนี่ยทั้งทุกผลิตภัณฑ์คือเราพยายามจะรักษาให้มากกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเกิดเป็น High Rise Condo นะครับถ้าเรามีขึ้นเนี่ยเราจะพยายามให้มากกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ตอนนี้ก็ยังถือว่า in line อยู่นะครับ ในต่อไตรมาส โครงการใหม่ที่เราจะขึ้นนะครับที่ Signature พญาสุเรนยี่สิบสี่เนี่ยก็มีมูลค่าโครงการประมาณเจ็ดร้อยหกสิบล้านนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองยูนิตจะเปิดไตรมาสสองนี้นะครับ ส่วนถ้าเป็นโคราซอนประชาชื่นนะครับ ก็มูลค่าโครงการ